มณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ที่วัดมณีวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยปลัดจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร และประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรภัตตาหารเพล พระสงฆ์จำนวน 102 รูป โดยได้บรรพชาอุปสมบทถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชน ได้มีส่วนร่วมในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล รวมทั้งศึกษาพระธรรมวินัย และปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา จังหวัดอุบลราชธานีจึงขอเชิญชวนประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ ณ วัดมณีวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 23 มกราคม 2566
เวระมณีสิกขา